สวัสดีครับลูกๆนักเรียนครับ วันนี้มาพบกับกันอีกแล้วนะครับครูวิชัย หรือว่าครูต้วย Channel นั่นเองยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ครูต้วย Chanel วันนี้ครูมีเทคนิคดีๆนะครับ มาเพิ่มเติมให้กับพวกเราอีกหนึ่งเทคนิคก็คือการคูณเลขด้วย 99 แล้วเสร็จภายใน 9 วินาที งงไหม คูณด้วย 99 เสร็จภายใน 9 วินาที หลายคนเริ่มสงสัยแล้วว่าเป็นยังไง งั้นเราไปดูกันเลย มันจะมีอยู่ 2 เทคนิคนะครับ เทคนิคที่ 1 ก็คือ นำตัวตั้งลบ 1 เป็นคำตอบของตัวหน้า เทคนิคที่ 2 2 ตัวท้ายมาจากนำ100 ตั้ง ลบด้วยตัวตั้งนะครับ เอาหลายคนยังงงอะไร ตั้งตั้งลบลบ การคูณทำไมเอาลบมาใส่ แล้วเป็นยังไงเราไปดูนะครับ การคูณเลขด้วย 99 ย้ำว่าตัวคูณต้องเป็น 99 เท่านั้นนะครับ เอาไปดู ตัวอย่างของเราคือ 27 คูณ 99 เทคนิคข้อที่ 1 บอกว่านำตัวตั้งลบด้วย 1 27 ลบ 1 คือ 26 นี่เห็นไหมครับ 26 26 26 เทคนิคที่ 2 นำ100 ลบตัวตั้งเราจะได้ 2 ตัวหลังก็คือ 100 ลบ 27 ถ้าลบไม่ถูกคูณคงยากแน่นอน ได้เท่าไหร่ครับได้ 73 นี่เราได้คำตอบแล้ว ข้างหน้าตัวตั้งลบด้วย 1 คือ 26 ข้างหลัง 100 ลบ 27 ก็คือ 73 ได้คำตอบแล้ว ใช้เวลากี่วิครับ ได้จับเวลาไหมเมื่อกี้ครูจับแล้วได้ประมาณ 7 วินาที ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่าง 35 คูณ 99 เทคนิคเดิม ตัวหน้าตัวตั้งลบ 1 ได้เท่ากับ 34 2 ตัวหลัง 100 ลบ 34 ได้เท่ากับ 66 คำตอบคือ 3466 หรือว่า 3466 นั่นเอง นะมีอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเผื่อพวกเรายังสงสัยอยู่ 52 คูณ 99 เทคนิคที่ 1 ตัวตั้งคือ 52 ลบด้วย 1 ได้ 51 ได้ 51 แล้ว 2 ตัวหลัง 100 ลบ ตัวตั้งก็คือ 52 ผลลัพธ์ที่ได้ 48 เอามาเรียงต่อกัน 5148 หรือว่า 5148 นั่นเอง นี่คือเทคนิคนะครับ การคูณ เลขด้วย 99 ภายใน 9 วินาที แป๊บเดียว ถ้าเราตั้งคูณแบบปกติเราใช้เวลานานกว่านี้แน่นอน อันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ที่อยากให้พวกเราได้ เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ จากเทคนิควิธีการเดิมสำหรับวันนี้ มีเรื่องให้พวกเรา ได้รับรู้เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ม้าที่ว่าเร็ว ก็ยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย